ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทริคเกมใหม่นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Coin Master เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าทำยังไงนะครับ ให้ได้อยู่ tier ที่ต่ำๆนะครับ คลิปนี้ผมก็จะทำไว้ สองแบบเหมือนเดิมนะครับ แบบเห็นภาพกับแบบไม่เห็นภาพนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากจะดูแบบเห็นภาพก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ในคลิปนะครับ แบบเห็นภาพอ่ะ ผมจะทำให้ดูนะครับ ว่า เวลา ผมลดสปินลงนะครับ หลังจากจบทัวร์นาเมนต์แล้ว แล้วหลังจากนั้นผมปล่อยเวลาให้ผ่านไป หนึ่งวันนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับว่าผมได้อยู่ tier ตามที่บอกหรือเปล่านะครับ และมันบวกกับ ของรางวัลด้วยนะครับ ของรางวัลที่ได้จาก กิจกรรมด้วยนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับ หลักๆนะครับของการที่เราจะได้อยู่ใน tier ที่ต่ำๆนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องสปินนะครับ คือถ้าเรามีสปินนะครับ น้อยๆอ่ะเราก็จะอยู่ใน tier ที่ต่ำๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีสปินที่สูงนะครับ ก็จะโดนจัดให้ไปอยู่ใน tier ที่สูงๆนะครับ ตามสปินนะครับ โดยที่เกมมันจะแบ่งนะครับ เนี่ยเกมจะแบ่งไว้ประมาณแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็มันก็ไม่ได้แน่เสมอไปนะครับ เพราะว่าบางครั้งเกมก็จัดให้คนที่มีสปินเยอะๆไปอยู่ใน tier ที่ต่ำๆก็มีนะครับ ในบางครั้งนะครับ แต่ส่วนใหญ่โดยปกติแล้ว ก็คือเนี่ยจะตามเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดมีเนี่ย สองพันห้าร้อย ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับ ลงไปทั้งหมดส่วนใหญ่จะอยู่ tier หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมากกว่า ห้าพัน นะครับ ก็จะอยู่เนี่ยครับ tier ที่สองนะครับ ถ้าหมื่นขึ้นไปนะครับ ก็จะอยู่ tier ที่สามนะครับ แล้วก็ถ้า สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ จะอยู่ tier สุดท้ายเนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ tier เป็น tier พิเศษนะครับ ปกติ tier พิเศษอันเนี้ยมันตัวเกมนะครับก็จะจัดให้ ไว้สำหรับ คนที่เป็น วี ไอ พี นะครับของเกมนะครับ พวกที่เติมเงินเยอะๆนะครับ แล้วก็ได้เป็น วี ไอ พี นะครับ เนี่ยจะอยู่ tier นี้นะครับ ส่วนใหญ่ แต่ว่า คนธรรมดาที่ไม่ได้เติมก็มีโอกาสได้อยู่ tier นี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้อง ดวงดีนิดนึงนะครับ เพราะว่า โชคดี ตัวเกมมันจัดมาให้สุ่มนะครับ เพราะว่า tier เนี้ยเห็นไหมครับ จะได้สปินเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ทำแต้มน้อยด้วยนะครับ ทำแต้มน้อยแต่ได้สปินเยอะนะครับ การที่เราได้อยู่ tier ที่ต่ำๆนะครับ มีข้อดีเยอะนะครับ เพราะว่าเนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ใน tier ที่ ต่ำๆเราสามารถที่จะเล่นได้ยาวเลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลมันก็จะได้คุ้มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรา อยู่ tier ที่สูงๆนะครับเนี่ยของรางวัลมันจะได้น้อย แล้วเราต้องทำแต้มเยอะมาก ถึงจะได้ ของรางวัลนะครับ วิธีการดูว่าเรามีสปินเท่าไหร่นะครับ เวลาเรา นับสปินนะครับ เวลาตัวเกมนะครับ เขานับสปินนะครับเขาจะนับ สปินทั้งหมดที่เรามีนะครับรวมทั้งในหลอดด้วยนะครับ เช่นถ้าเกิดเรามีสปิน อยู่ บวก ห้าร้อยแบบเนี้ย แต่ในหลอดเราแปดสิบเนี้ยมันก็จะเป็นห้าร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็ผมจะบอก trick ให้นิดนึงนะครับ trick เล็กๆนิดนึง ถ้าเกิดเพื่อนๆได้รางวัลสปินจากทัวร์นาเมนต์นะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ คือ เราอยากอยู่ใน tier ที่สามใช่ไหมครับสมมติเราอยากอยู่ใน tier เนี้ย tier ที่สองเนี่ย ก็ให้เรานะครับ ทำสปินนะครับ ให้ลดลงไปก่อนนะครับ ให้ต่ำกว่า ห้าพัน หลังจากนั้น เราก็ พอใกล้ๆจบทัวร์นาเมนต์นะครับ เราได้ที่หนึ่งทัวร์นาเมนต์ด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะสปินมันจะเกิน ก่อนที่จะจบทัวร์นาเมนต์นะครับให้เราออกจากเกมนะครับ แล้วยังไม่ต้องเข้าเลยนะครับปล่อยไปเลยนะครับสักวันหนึ่งนะครับปล่อยไปเลยวันหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับก็เข้าเกมนะครับพอทำแบบนี้ เราจะไปอยู่ใน tier ที่ เนี่ยเราจะอยู่ใน tier เนี้ย tier ที่สองเหมือนเดิมนะครับ โดยที่เราก็จะมีสปิน เพิ่มมาจาก ที่เราได้ที่หนึ่งทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ นะครับเป็นวิธีที่เป็น trick นะครับ trick เล็กๆแต่ว่า มันก็จะใช้ได้ ในบางครั้งนะครับบางครั้งก็ใช้ไม่ได้นะครับ บางครั้งก็ ไปอยู่ใน tier ที่สูงเลยนะครับเพราะมันเกิน เกิน ห้าพัน ไปนะครับ แต่ที่ผมใช้ก็เนี่ยแหละผมก็จะใช้ประมาณนี้ ผมจะไว้อยู่ประมาณ tier เนี้ย ที่ ห้าพัน แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ที่หนึ่งทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมครับผมก็ สมมุติผมได้ที่หนึ่งทัวร์นาเมนต์ผมได้อีก สองพัน สปินนะครับเนี่ยแบบนี้ ผมก็จะได้ทั้งหมดก็คือ เจ็ดพัน ยังไงผมก็ไม่อยู่ tier นี้อยู่แล้วถูกไหมครับ ก็กลายเป็นมาอยู่ tier นี้นะครับแต่ว่าถ้าทำแบบที่ผมบอกอ่ะก็ จะมีโอกาสได้อยู่ tier นี้นะครับเพราะว่าสปินตอนก่อนที่จะเข้าเกมยังไม่รวมกับสปินที่ของรางวัลเรามาอยู่ตรงนี้นะครับมันก็เลยมาอยู่ tier นี้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ และจริงๆแล้วนะครับเนี่ยผมได้ผมไม่ได้ได้แค่นี้นะครับเพราะผมจะได้จากไวกิ้งอีกนะครับได้จากไวกิ้งอีก ห้าพัน นะครับเพราะผมดองเงินไว้แล้วรอแค่เล่นกิจกรรมไวกิ้งเฉยๆนะครับเนี่ยผมก็จะได้เนี่ยประมาณนี้ ทุกๆรอบนะครับ สรุปแล้วผมก็จะมีจริงๆก็คือประมาณ หมื่นกว่าสปินนะครับ แล้วพอจะจบทัวร์นาเมนต์ผมก็มาลดแบบนี้ลง เรื่อยๆ แล้วผมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดมีตารางเทียร์เดี๋ยวผมก็จะเอามาลงให้ในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใครจะเอาแอปลิงก์เพิ่มความเร็วนะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มนะครับ ทักหาแอดมินนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะส่งให้นะครับ และในกลุ่มก็ถ้าใครขาดการ์ดอะไรก็โพสต์ขอได้เลยนะครับ ถ้าผมมีผมก็จะส่งให้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มก็ใจดีนะครับ ก็เห็นส่งให้กันหรือแจกให้กันตลอดนะครับ ถ้าเขามีกัน แล้วก็เปิดบ้านให้ปล้นนะครับ ผมก็ยังเปิดให้ปล้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยทั้งหมดก็คือกติกาผมไม่มีอะไรเลยนะครับ กติกาผมก็แค่กดติดตามช่องของผมไว้ก็แค่นั้นเองครับครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยยังไงก็ถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ